태양을 내게 금손 찬란함이 사는 금손 오늘 하나 내 나라에 금종 더 많아요. 야 참 좋아 정말 좋아 아이들의 맘을 푸른 내 나라 지게 좋아요. 온 나라의 발달을 시불는 꽃대불 꽃대불을 나서면 대함이 열려요.
เราออกเดินทางสู่เกาหลีเหนือโดยสายการบินแอร์ไชน่านะครับ แวะเปลี่ยนเครื่องที่กรุงปักกิ่ง ก่อนที่จะมุ่งหน้าสู่สนามบินนานาชาติซูนัน ทริปนี้ผมได้รับคำเชิญจากบริษัทเมอร์รี่แลนด์นะครับ ที่นำเที่ยวประเทศนี้มานานมากกว่า ยี่สิบ ปี โดยจุดหมายแรกนะครับ เราไปกันที่อนุสาวรีย์อดีตท่านผู้นำ คิมอิลซุงและคิมจองอิล ผู้เป็นคุณปู่และคุณพ่อของผู้นำคนปัจจุบันนะครับ ก็คือคุณคิมจองอึน สิ่งแรกที่เห็นนะครับทำให้เรารู้สึก ชื่นชมและก็ดีใจนะครับ ที่ได้เห็นภาพน่ารักน่ารักของคู่หนุ่มสาวมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับ เป็นภาพที่สวยงามและน่ารักมากๆเลยครับ ประตูชัย Arch of Triumph นะครับ สร้างขึ้นในโอกาสครบรอบอายุ เจ็ดสิบ ปี ของผู้นำคิมอิลซุง หรือคุณปู่นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงการทำสงครามระหว่างญี่ปุ่น ในปี คศหนึ่งเก้าสองห้า และสิ้นสุดในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ครับ คณะเรามีโอกาสได้เข้าเยี่ยมชมการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ ที่นี่มีนักศึกษาชาวเกาหลีเหนือให้ความสนใจเรียนภาษาไทยด้วยล่ะครับ มีประมาณ ห้า คนนะครับ ทำให้เราเองในฐานะที่เป็นเจ้าของภาษาอดภาคภูมิใจไม่ได้นะครับ ที่ชาวเกาหลีเหนือให้ความสำคัญกับภาษาไทย ถึงแม้ปัจจุบันนี้อาจจะยังมีนักศึกษาสนใจไม่มากก็ตามครับ
พวกเราจะตั้งใจเรียนภาษาไทยเพื่อช่วยเหลือและพัฒนาความสัมพันธ์ไมตรีจิตระหว่างประเทศไทยกับประเทศเกาหลีเอ่อ
ที่เกาหลีเหนืออย่าคิดนะครับว่าไม่มีรถไฟฟ้าใต้ดินให้บริการ ที่นี่เริ่มเปิดใช้รถไฟฟ้าใต้ดินมาตั้งแต่ในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดสองนะครับ และก็เปิดบริการจนครบ สิบสี่ สถานีเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดสามนะครับ เวลาทำการนะครับตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง สามทุ่มครึ่ง และในวันหยุดนะครับว่ากันว่ามีคนใช้บริการถึง สี่พัน คนเลยทีเดียวครับ ค่าโดยสารก็ตกคนละ ห้า วอนนะครับ ที่นี่นะครับดีอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรถใต้ดินนะครับ รถเมล์หรือรถรางไฟฟ้านะครับ ราคาค่าโดยสารอยู่ที่ ห้า วอนเท่ากันหมดเลยครับ หอสมุดแห่งชาติของเกาหลีเหนือตั้งอยู่ที่กรุงเปียงยางนะครับ สถานที่นี้เมื่อคุณเข้าไปแล้วคุณจะไม่เห็นชั้นวางหนังสือเลยนะครับ และวิธีการค้นหาหนังสือต้องทำยังไง คุณต้องค้นผ่านระบบคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ เมื่อคุณได้ชื่อหนังสือหรือรหัสแล้วให้ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ หนังสือก็จะออกมาตามช่องนะครับ และหนังสือที่นี่มีมากกว่าหนึ่งล้านสามแสนเล่มด้วยกัน
못 가서 발병
มาว่ากันเรื่องอาหารยอดนิยมกันบ้างนะครับ เมนูอันดับหนึ่งยอดฮิตเลยของคนเกาหลีเหนือนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะครับ แตกต่างจากบ้านเราก็คือที่นี่จะมีแบบเย็นเท่านั้นไม่มีแบบร้อนนะครับ แล้วก็ยังมีไก่ตุ๋นโสม รวมถึงเมนูยอดฮิตอันดับต้นๆอีกเมนูหนึ่งเลยก็คือเป็ดย่างนะครับ ที่นี่ก็ฮิตไม่แพ้กัน อร่อยมากๆเลยครับ จากกรุงเปียงยางผมและคณะออกเดินทางไปทางทิศเหนือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ เพื่อเข้าชมหอนิทรรศการของขวัญนานาชาติ ซึ่งเป็นสถานที่รวบรวมของขวัญของกำนัลจากผู้นำ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประเทศทั่วโลกนะครับ มอบให้กับอดีตท่านผู้นำคิมอิลซุงและคิมจองอิล หรือคุณปู่หรือคุณพ่อนั่นเองนะครับ รวมแล้วนะครับมีมากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบหก ชิ้นด้วยกัน ส่วนอีกอาคารนะครับเป็นสถานที่เก็บของขวัญอีกเช่นกัน ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นของท่านผู้นำคนปัจจุบัน คิมจองอึน ซึ่งมีอยู่ราว สี่หมื่นสามสิบสาม ชิ้นจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกครับ ไม่ไกลจากหอนิทรรศการของขวัญจะมีวัดพุทธชื่อว่าโพยอนนะครับ ที่นี่เป็นวัดพุทธที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศเกาหลีเหนือ ในอดีตวัดแห่งนี้นะครับเคยถูกเพลิงไหม้จากการทำสงครามนะครับจนเสียหายไปมาก ปัจจุบันนี้ได้รับการบูรณะปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับ และก็ยังคงสภาพความสวยงามแบบดั้งเดิมด้วยนะฮะ เฉพาะศาลาที่เราเห็นเนี่ยนะฮะมีอยู่ประมาณ สามสิบ หลังด้วยกัน จากกรุงเปียงยางมุ่งหน้าลงทางใต้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ สู่เมืองเคซองที่หมู่บ้านปันมุนจอม เมืองนี้ตั้งอยู่ชายแดนระหว่างประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ และก็ถือเป็นจุดไฮไลท์ของทริปนี้เลยก็ว่าได้ครับ กับการเข้าชมเขตปลอดทหาร ที่นี่มีอาคารหลายหลังนะครับ แล้วก็หลายโซนด้วยกัน มีทั้งห้องประชุมนะครับ ห้องเจรจาที่เคยใช้ในช่วงสงคราม สถานที่แห่งนี้ใช้เส้นขนานที่ สามสิบแปด เป็นเส้นแบ่งเขตแดนของทั้งสองประเทศนะครับ และอาคารหลังสีฟ้าที่เห็นนี่แหละครับ ถือเป็นอาคารแห่งประวัติศาสตร์ ซึ่งใช้ลงนามในสนธิสัญญาสงบศึกระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นั่นเองครับ เรายังอยู่ที่เคซองที่หมู่บ้านปันมุนจอมนะครับ ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์คอโย ในอดีตพื้นที่แห่งนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งเป็นโรงเรียนนะครับ และอีกครึ่งหนึ่งนั้นเป็นวัด และก็ยิ่งใหญ่จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมด้วยนะครับ จากองค์การยูเนสโกเมื่อปีคศ สองพันสิบสาม นั่นเองครับ จากกรุงเปียงยางนะครับ เรามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ก็จะถึงเมืองนัมโปนะครับ เมืองนี้เป็นสถานที่ตั้งของเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับประเทศเกาหลีเหนือ เขื่อนแห่งนี้นะครับ สร้างมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง และเปิดใช้งานในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีคศ หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ เขื่อนแห่งนี้นะครับ กั้นระหว่างพื้นที่น้ำจืดและพื้นที่น้ำเค็ม มีประตูกั้นน้ำขนาดใหญ่อยู่ สาม บานนะครับ ที่เรือขนาดใหญ่ เรือที่ขนส่งสินค้าสามารถผ่านเข้าออกได้ และมีประตูระบายน้ำทั้งหมด สามสิบหก บานเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าส่งใช้ทั่วประเทศเกาหลีเหนือครับ ท้ายนี้กับความประทับใจในการท่องเที่ยวประเทศเกาหลีเหนือต้องขอขอบคุณบริษัท Merryland Travel Service จำกัดนะครับ และสายการบินแอร์ไชน่า คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจสามารถสอบถามเส้นทางท่องเที่ยวประเทศเกาหลีเหนือได้ที่บริษัท Merryland Travel Service จำกัดนะครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ เก้า แปด สอง หนึ่ง เจ็ด ถึง สองศูนย์ สำหรับทริปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ